สำนักงานศาลปกครองร่วมกับสมาคมสื่อช่อสะอาด เครือข่ายผู้รับอนุญาตทดลองประกอบกิจการวิทยุกระจายเสียงจากสำนักงานคณะกรรมการกิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์ และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ ขอนำท่านเข้าสู่รายการศาลปกครองพบประชาชน ดำเนินรายการโดยนางสาวพรนภาบุญยฤทธิ์ สำนักประชาสัมพันธ์ สำนักงานศาลปกครอง ศาลปกครองความเป็นธรรมคือภารกิจของเรา
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังทุกท่านพบกับรายการศาลปกครองพบประชาชนค่ะทางเครือข่ายสมาคมสื่อช่อสะอาดครอบคลุมพื้นที่เจ็ดสิบหกจังหวัดสี่ร้อยยี่สิบเอ็ดสถานีทั่วประเทศค่ะเราจะได้พบกันนะคะเป็นประจำทุกวันจันทร์และวันอังคารตั้งแต่เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีถึง ยี่สิบนาฬิกากับข่าวสารและความรู้เกี่ยวกับศาลปกครองและคดีปกครองค่ะ คุณผู้ฟังคะการเล่นพนันเอาทรัพย์สินโดยไม่ได้รับอนุญาตนั้นนะคะถือเป็นความผิดทางอาญาค่ะดังนั้นเมื่อเป็นคดีอาญาผู้กระทำความผิดก็จะต้องถูกดำเนินคดีอาญาด้วยนะคะแต่ประเด็นที่น่าสนใจค่ะนั่นก็คือหากผู้กระทำความผิดในคดีอาญาดังกล่าวนั้นเป็นข้าราชการหรือเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐในตำแหน่งกำนันผู้ใหญ่บ้านด้วยล่ะคะการกระทำที่เป็นความผิดทางอาญาแล้วไปเกี่ยวข้องกับการเล่นการพนันค่ะจะเป็นความผิดทางวินัยด้วยหรือไม่นะคะและหากเป็นความผิดทางวินัยบทลงโทษของการกระทำนี้จะเป็นอย่างไรค่ะวันนี้ทางรายการนะคะได้รับเกียรติจากท่านจิตติคุณแพงคุณค่ะตุลาการหัวหน้าคณะศาลปกครองกลางนะคะท่านจะนำเรื่องราวที่เป็นความรู้แล้วก็อุทาหรณ์มาพูดคุยกับเรานะคะส่วนรายละเอียดของคดีนั้นจะเป็นอย่างไรตอนนี้เรามาฟังจากท่านกันเลยค่ะสวัสดีค่ะท่าน
สวัสดีครับคุณเบิร์ตและท่านผู้ฟังทุกท่านครับ
ค่ะท่านคะบุคคลที่จะเป็นผู้ใหญ่บ้านแล้วก็กำนันค่ะจะต้องมีคุณสมบัติอย่างไรบ้างคะท่าน
เมื่อเอ่ยถึงผู้ใหญ่บ้านและกำนันนะครับ
ค่ะ
โดยก่อนที่จะมีผู้ใหญ่บ้านจะต้องมีหมู่บ้านเกิดขึ้นก่อนนะครับ
ค่ะ
โดยหมู่บ้านจะเกิดมาจากสองเกณฑ์ด้วยกันนะครับ
ค่ะ
เกณฑ์แรกคือจำนวนบ้าน โดยหมู่บ้านหนึ่งจะต้องมีบ้านหลายหลังนะครับ
ค่ะ
เกณฑ์ที่สองนะครับเอาจำนวนประชาชน คือบ้านมีจำนวนน้อยหลังคาเรือนก็ตามนะครับ
ค่ะ
แต่มีประชาชนในบ้านตั้งแต่สองร้อยคนขึ้นไปนะครับ
ค่ะ
ก็จัดตั้งเป็นหมู่บ้านได้
อืม
เมื่อมีหมู่บ้านแล้วจะต้องมีผู้นำผู้นำในหมู่บ้าน เรียกว่าผู้ใหญ่บ้านนะครับโดยมีหนึ่งคน
ค่ะ ค่ะ
และในหมู่บ้านอาจจะมีผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน
อืม
ได้นะครับหมู่บ้านละสองคน ซึ่งผู้ใหญ่บ้านมีหน้าที่ในการดูแลราษฎรที่อยู่ในหมู่บ้านนะครับ
ค่ะ
สำหรับคุณสมบัติของผู้ใหญ่บ้านมีทั้งหมดสิบห้าประการ
ค่ะ
แต่ที่สำคัญที่จะนำมาให้คุณเบิร์ตและท่านผู้ฟังทราบนะครับก็
ค่ะ
มีอยู่สามประการด้วยกันนะครับ
ค่ะ
ประการแรกคือต้องมีสัญชาติไทยโดยการเกิดนะครับ
ค่ะ
ประการที่สองมีอายุไม่ต่ำกว่า ยี่สิบห้า ปีบริบูรณ์ในวันรับเลือก
อื
ผู้ใหญ่บ้านนะครับ
ม ค่ะ
และประการที่สามมีภูมิลำเนาแล้วก็มีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านนั้น ติดต่อกันมาแล้วไม่น้อยกว่าสองปี
ค่ะ
อันนี้คือคุณสมบัติของผู้ใหญ่บ้านนะครับ
ค่ะ
ในส่วนของกำนันนั้น เกิดขึ้นจากว่า หมู่บ้านหลายหมู่บ้านจัดตั้งขึ้นเป็นตำบลนะครับ
ค่ะ
ในตำบลหนึ่งจะมีผู้ปกครองคนหนึ่งนะครับเรียกว่ากำนัน บุคคลที่เป็นกำนันนั้นมาจากไหนนะครับ
ค่ะ
บุคคลที่เป็นกำนันนั้นก็คือมาจากการคัดเลือกผู้ใหญ่บ้าน ในตำบลนั้นนะครับมาเป็นกำนันื
อ ม
หากมีผู้ใหญ่บ้านในตำบลนั้นหลายคนสมัครที่จะเป็นกำนันนะครับก็จะต้องมีการลงคะแนนเลือก
ค่ะ
หนึ่งคนมาเป็นกำนันนะครับ
ค่ะ
ดังนั้นหากหมู่บ้านใดก็ตามนะครับที่ผู้ใหญ่บ้านได้เป็นกำนัน หมู่บ้านนั้น กำนันก็จะทำหน้าที่เป็นผู้ใหญ่บ้านด้วย
ค่ะ
ในการเป็นกำนันนะครับคุณเบิร์ตครับไม่ได้เป็นตลอดไปนะครับ
ค่ะ
โดยมีเหตุที่จะต้องออกจากกำนันด้วยกันนะครับ อยู่หลายประการด้วยกันนะครับ แต่ที่จะนำมา เรียนให้คุณเบิร์ตและท่านผู้ฟังทราบก็ อยู่ห้าประการด้วยกัน
ค่ะ
ประการที่หนึ่งก็คือเมื่อออกจากผู้ใหญ่บ้าน ก็คือหมายความว่าถ้าหากเกษียณจากผู้ใหญ่บ้านแล้วก็ต้องพ้นจากกำนันด้วยนะครับ
ค่ะ
ประการที่สองก็คือลาออกจากการเป็นกำนัน ประการที่สามก็คือตำบล ที่ตั้งขึ้นนั้นถูกยุบ นั่นหมายความว่า เมื่อตำบลถูกยุบกำนันก็ต้องพ้นไปด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ประการที่สี่ก็คือถูกสั่งให้ออกนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ประการที่ห้าก็คือกำนันถูกปลดหรือว่าถูกไล่ออกครับคุณเบิร์ตครับ
ค่ะ ท่านคะ คดีในวันนี้นะคะ มีรายละเอียดเป็นอย่างไรบ้างคะท่าน
สำหรับคดีที่นำมาพูดคุยกันในวันนี้
ค่ะ
สืบเนื่องจากมีเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับกับเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองได้
ค่ะ
เข้าไปจับกุมผู้ลักลอบเล่นการพนันชนไก่นะครับเอาทรัพย์สิน
ค่ะ
โดยไม่ได้รับอนุญาตที่กลางทุ่งนาในจังหวัดแห่งหนึ่งนะครับ
ค่ะ
ผู้ต้องหาทั้งหมดที่จับได้มีสิบห้าคน และในสิบห้าคนนั้นปรากฏว่ามีผู้ฟ้องคดีซึ่งเป็นกำนันอยู่ด้วยนะครับ
ค่ะ
ผู้ฟ้องคดีกับพวกสิบห้าคน จึงถูกดำเนินคดีอาญานะครับ
ค่ะ
ในเวลาต่อมาศาลจังหวัดมีคำพิพากษาให้ปรับ คนที่ เล่นการพนัน ชนไก่ปรับคนละแปดร้อยบาทนะครับ
ค่ะ
แต่หลังจากที่ศาลจังหวัดมีคำพิพากษาปรับไปแล้วผู้ว่าราชการจังหวัดก็ได้มีการสอบสวนในเรื่องดังกล่าวนะครับ
ค่ะ
และก็เห็นว่าการที่ผู้ฟ้องคดีเป็นกำนัน แต่ว่าได้ไปเล่นการพนันชนไก่นะครับ
ค่ะ
ถือว่าผู้ฟ้องคดี มีความผิดทางวินัยนะครับ
ค่ะ
จึงมีคำสั่งลงโทษปลดผู้ฟ้องคดีออกจากการเป็นกำนัน
อืม
ผู้ฟ้องคดี ไม่เห็นด้วยนะครับคุณเบิร์ตครับจึงนำคดีมาฟ้องต่อศาลปกครองเพื่อให้ศาลมีคำพิพากษาหรือว่าคำสั่ง
ค่ะ
ของผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับที่สั่งลงโทษ
ค่ะ
ปลดผู้ฟ้องคดีออกจากการเป็นกำนันครับคุณเบิร์ตครับ
ค่ะ ท่านคะ จากกรณีที่เกิดขึ้นนะคะ ผู้ฟ้องคดีได้รับโทษทางอาญา นั่นก็คือโดนปรับเป็นจำนวนเงิน แปดร้อย บาทนะคะ ข้อหาที่เล่นการพนันไก่ ชนไก่อะค่ะ โดยไม่ได้รับอนุญาตแล้ว ทีนี้ผู้บังคับบัญชาค่ะ ได้ดำเนินการอะไรนอกเหนือจากนี้อีกบ้างไหมคะ
ครับ ขอเรียนอย่างนี้นะครับว่า ผู้ใหญ่บ้านหรือว่ากำนันนะครับ
ค่ะ
ถือเป็นเจ้าที่ของรัฐนะครับ เพราะฉะนั้นผู้ใหญ่บ้านหรือกำนันจึงต้องมีระเบียบหรือวินัยนะครับ
ค่ะ
เมื่อใดก็ตามนะครับที่ผู้ใหญ่บ้านหรือกำนันกระทำผิดวินัยที่ว่าไม่ได้ปฏิบัติตามกฎเกณฑ์ที่กำหนดไว้
ค่ะ
ผู้บังคับบัญชาของกำนันหรือผู้ใหญ่บ้านคือในอำเภอหรือผู้ว่าการจังหวัด
ค่ะ
มีอำนาจลงโทษทางวินัยได้นะครับ
อืม
สำหรับการกระทำความผิดวินัยของผู้ใหญ่บ้านและกำนันนั้น ตามกฎหมายลักษณะปกครองท้องที่นะครับ
ค่ะ
ให้ถือเอาวินัยของข้าราชการพลเรือนมาเป็นวินัยของกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับ
ค่ะ
โดย วินัยของข้าราชการพลเรือนนั้นก็มีอยู่หลายกรณีด้วยกันนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเมื่อผู้ฟ้องคดีเป็นกำนัน แต่ว่าไปเล่นพนันชนไก่และก็ถูกศาล จังหวัดลงโทษปรับข้อหาเล่นการพนัน ซึ่งการเล่นการพนันทั้งคุณ ซึ่งการเล่นการพนันทุกท่านก็คงทราบอยู่แล้วว่าเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมายนะครับ
ค่ะ
ผู้ว่าราชการจังหวัดหรือว่านายอำเภอจึงมีอำนาจในการสอบสวน ผู้ฟ้องคดีเพื่อพิจารณาว่าผู้ฟ้องคดีไปเล่นพนันชนไก่นั้นเป็นความผิดวินัยหรือไม่ได้ครับคุณเบิร์ตครับ
ค่ะ ท่านคะทีนี้เมื่อคดีค่ะมาสู่ศาลปกครองแล้วนะคะศาลปกครองค่ะมีคำพิพากษาอย่างไรบ้างคะ
ครับ ในคดีนี้ครับคุณเบิร์ตครับเมื่อผู้ฟ้องคดีมาฟ้อง ต่อศาลปกครองแล้วนะครับ
ค่ะ
ผู้ฟ้องคดีได้อ้างเหตุผลเพื่อให้ศาลนำไปใช้ในการพิจารณา ที่ผู้ฟ้องคดีฟ้องมาก็คือผู้ฟ้องคดีต้องการให้ศาล มีคำพิพากษาหรือว่าเพิกถอนคำสั่งนะครับโดยข้ออ้าง
ค่ะ
ของผู้ฟ้องคดีนะครับที่อ้างมามีอยู่ทั้งหมดสามประการด้วยกันนะครับคุณเบิร์ตครับ
ค่ะ
ในประการแรกผู้ฟ้องคดีอ้างว่าการสอบสวนที่เกิดขึ้นและก็นำมาสู่การลงโทษ ผู้ฟ้องคดีนั้นไม่ชอบด้วยกฎหมายนะครับ
ค่ะ
ประการที่สองนะครับผู้ฟ้องคดีอ้างว่าผู้ฟ้องคดีไม่ได้กระทำผิดวินัยนะครับ
ค่ะ
หรือผู้ทำนองว่าผู้ฟ้องคดีไม่ได้กระทำผิดอาญานั่นเองนะครับ
ค่ะ
ประการที่สามนะครับประการสุดท้ายผู้ฟ้องคดีอ้างว่า มีการลงโทษทางวินัยผู้ฟ้องคดีสองครั้งนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นคำสั่งที่ลงโทษผู้ฟ้องคดีจึงไม่ชอบด้วยกฎหมายนะครับ
ค่ะ
ในการพิจารณาของศาลนะครับว่าคำสั่งลงโทษชอบด้วยกฎหมายหรือไม่เมื่อได้พิจารณาข้ออ้างของผู้ฟ้องคดีแล้วนะครับโดยข้ออ้างประการแรกนะครับ
ค่ะ
ศาลท่านเห็นว่า ก่อนที่จะมีการลงโทษปลดผู้ฟ้องคดีออกจากการเป็นกำนันนะครับ
ค่ะ
คณะกรรมการสอบสวนได้ให้โอกาสผู้ฟ้องคดีชี้แจงแก้ข้อกล่าวหานะครับ
ค่ะ
ก็คือหมายความว่า ได้ให้ผู้ฟ้องคดี ทำหนังสือชี้แจงแสดงพยานหลักฐานนะครับ
ค่ะ
ว่าผู้ฟ้องคดีผิดหรือไม่อย่างไรนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นที่ผู้ฟ้องคดีอ้างว่าผู้ฟ้องคดีไม่ได้มีโอกาสชี้แจงแก้ข้อกล่าวหานะครับเพราะฉะนั้น ข้ออ้างของผู้ฟ้องคดีในประการแรก ศาลท่านจึงเห็นว่าไม่อาจรับฟังได้นะครับ
ค่ะ
ส่วนข้ออ้างของผู้ฟ้องคดีนะครับในประการที่สองนะครับ ประการที่สองก็คืออ้างว่าผู้ฟ้องคดี ไม่ได้ผิดวินัยนะครับ
ค่ะ
ศาลท่านเห็นว่า ในข้ออ้างนี้ เมื่อผู้ฟ้องคดีนะครับ ได้มีการลักลอบ เล่นการพนันชนไก่จริงนะครับแล้วก็เป็นการเล่นโดยไม่ได้รับอนุญาตนะครับ
ค่ะ ค่ะ
อีกทั้งบริเวณที่มีการเล่นการพนันชนไก่นั้น ก็อยู่ในที่ดินของผู้ฟ้องคดีนะครับ
ค่ะ
ข้ออ้างในประการที่สองของผู้ฟ้องคดี ก็รับฟังไม่ได้เช่นเดียวกันนะครับ
ค่ะ
ส่วนข้ออ้างประการสุดท้ายของผู้ฟ้องคดีนะครับที่อ้างว่า มีการลงโทษ ผู้ฟ้องคดีสองครั้งนะครับ
ค่ะ
คำสั่งก็จึงไม่ชอบ ในข้ออ้างในประการที่สามของผู้ฟ้องคดีนะครับขออนุญาตเรียนเพิ่มเติมให้คุณเบิร์ตและท่านผู้ฟังทราบอย่างนี้นะครับว่า
ค่ะ
ในครั้งแรกนะครับ ผู้ว่าราชการจังหวัดมีคำสั่งลงโทษปลดผู้ฟ้องคดีออกจากราชการนะครับ
ค่ะ
ผู้ฟ้องคดีไม่เห็นด้วยนะครับจึงมีการอุทธรณ์คำสั่งลงโทษนะครับ กระทรวงมหาดไทยนะครับในฐานะผู้มีอำนาจพิจารณาอุทธรณ์เห็นว่าคำสั่ง ลงโทษผู้ฟ้องคดีนั้นไม่ชอบด้วยกฎหมายนะครับ
ค่ะ
เพราะว่ารองผู้ว่าราชการจังหวัดไม่มีอำนาจสอบสวนผู้ฟ้องคดี ต่อมามีการเพิกถอนคำสั่งลงโทษผู้ฟ้องคดีนะครับ เมื่อมีการเพิกถอนคำสั่งลงโทษแล้ว ผู้ว่าราชการจังหวัดมีการสอบสวนทางวินัยผู้ฟ้องคดีใหม่นะครับ
ค่ะ
เมื่อสอบสวนเสร็จแล้วก็มีการสั่งลงโทษปลดผู้ฟ้องคดีออกจากราชการนะครับ
ค่ะ
ซึ่งผู้ฟ้องคดีเห็นว่ามีการลงโทษสองครั้งนะครับ โดยข้ออ้างนี้นะครับศาลท่านเห็นว่า หากมีการลงโทษ ในการกระทำผิดวินัยในเรื่องเดียวกันสองครั้งนะครับ
ค่ะ
คำสั่งจะไม่ชอบด้วยกฎหมายนะครับ
ค่ะ
แต่ว่ากรณีของผู้ฟ้องคดีนั้นนะครับ ไม่ได้มีการลงโทษปลดผู้ฟ้องคดีออกจากราชการสองครั้งแต่อย่างใดนะครับ
ค่ะ
เหตุที่ไม่มีการลงโทษสองครั้งเพราะว่าการลงโทษครั้งแรกนั้น ที่ดำเนินการไม่ถูกต้อง ได้มีการเพิกถอนแล้วนะครับคุณเบิร์ตครับ
ค่ะ
เมื่อคำสั่งในครั้งแรกมีการเพิกถอนคำสั่งครั้งแรกจึงไม่มีนะครับ
ค่ะ
ต่อมาเมื่อผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับมีการสอบสวนใหม่แล้วก็มีคำสั่งลงโทษปลดผู้ฟ้องได้ออกราชการในครั้งใหม่นะครับเพราะฉะนั้น
ค่ะ
การลงโทษในครั้งที่สองนะครับ จึงไม่ใช่เป็นการลงโทษซ้ำนะครับ
ค่ะ
ข้ออ้างของผู้ฟ้องคดีในประการที่สามนะครับศาลท่านเห็นว่ารับฟังไม่ได้เช่นเดียวกันนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นในคดีนี้นะครับศาลจึงมีคำพิพากษายกฟ้องนะครับ
ค่ะ
คำพิพากษาที่นำมาพูดคุยกันในวันนี้คือคำพิพากษา ศาลปกครองสูงสุดคดีหมายเลขแดงที่อร ยี่สิบสองทับสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับคุณเบิร์ตครับ
ค่ะท่านคะสุดท้ายแล้วนะคะท่านมีอะไรอยากจะฝากทิ้งท้ายให้ความรู้เพิ่มเติมอีกสักนิดไหมคะกับคดีที่เราคุยกันค่ะ
ครับสิ่งที่จะฝากทิ้งท้ายให้ท่านผู้ฟังก็คือว่า บุคลากรที่เป็นเจ้าที่ของรัฐนะครับไม่ว่าจะเป็นข้าราชการลูกจ้างกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับ
ค่ะ
นอกจากจะปฏิบัติหน้าที่ราชการในตำแหน่งหน้าที่ให้เป็นไปตามระเบียบกฎหมายแล้ว ยังต้องประพฤติตนให้เป็นแบบอย่างที่ดีให้แก่ประชาชนด้วยนะครับ
ค่ะ
หากบุคคลใดก็ตามที่เป็นข้าราชการกำนันผู้ใหญ่บ้าน มีการประพฤติตนไม่เหมาะสม หรือว่าบางกรณีอาจจะผิดอาญานะก็ผิดวินัยด้วยนะครับ
ค่ะ
ตามคดีตัวอย่างในวันนี้นะครับ
ค่ะค่ะและวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณค่ะท่านจิตติคุณแพงคุณตุลาการหัวหน้าคณะศาลปกครองกลางนะคะที่ท่านให้เกียรติมาพูดคุยกับเราในวันนี้ค่ะขอบคุณค่ะท่าน
ครับสวัสดีครับ
คุณผู้ฟังคะที่ได้ฟังมาทั้งหมดในวันนี้ค่ะหากคุณผู้ฟังต้องการติดตามรายการศาลปกครองพบประชาชนย้อนหลังนะคะท่านสามารถเข้าไปรับฟังได้ค่ะทาง Facebook หรือว่าพอดแคสต์นะคะชื่อสำนักงานศาลปกครองหรือทางเว็บไซต์ของสมาคมสื่อช่อสะอาด ดับเบิลยู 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 ดอท ช่อสะอาด ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช ค่ะหรืออีกหนึ่งช่องทางนะคะทางช่อง YouTube ค่ะและถ้าหากคุณผู้ฟังนะคะมีข้อสงสัยเกี่ยวกับการดำเนินงานของศาลปกครองหรือคดีปกครองค่ะสามารถโทรเข้ามาสอบถามได้ที่สายด่วนศาลปกครองนะคะหนึ่งสามห้าห้าและท้ายนี้ต้องขอขอบคุณสมาคมสื่อช่อสะอาดค่ะที่ให้การสนับสนุนการออกอากาศในวันนี้พบกับรายการศาลปกครองพบประชาชนได้ใหม่นะคะทุกวันจันทร์และวันอังคารตั้งแต่เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีถึง ยี่สิบนาฬิกาสำหรับวันนี้ดิฉันพรณภาบุญยฤทธิ์ต้องลาคุณผู้ฟังไปก่อนสวัสดีค่ะ
เรื่องเล่าดีๆจากคดีปกครอง ตอนช่วยก็ผิด คุณผู้ฟังครับ คดีปกครองเรื่องนี้เกิดขึ้นจากการที่ร้อยตำรวจเอกเก่งกาจกับพวก ได้จับกุมนายเอก พร้อมยาบ้า สี่สิบเอ็ด เม็ด และแจ้งข้อกล่าวหาว่ามียาเสพติดให้โทษไว้ในครอบครองเพื่อจำหน่าย โดยนายเอก ให้การรับสารภาพตลอดข้อกล่าวหา จึงได้มีการนำตัวนายเอก พร้อมด้วยของกลาง และบันทึกการจับกุมส่งพนักงานสอบสวน แต่พนักงานสอบสวนได้แจ้งข้อกล่าวหา และสรุปสำนวนเสนออัยการจังหวัดเพื่อสั่งฟ้องในความผิดฐานมียาเสพติดให้โทษไว้ในครอบครอง โดยไม่ได้รับอนุญาต ไม่ใช่ความผิดฐานมียาเสพติดให้โทษไว้ในครอบครองเพื่อจำหน่าย ที่มีบทลงโทษรุนแรงกว่า ซึ่งต่อมาศาลจังหวัดได้พิพากษาลงโทษจำคุก และลงโทษปรับแก่นายเอก ร้อยตำรวจเอกเก่งกาจจึงร้องทุกข์กล่าวโทษว่าพนักงานสอบสวนกระทำการในตำแหน่งโดยมิชอบ เพื่อช่วยเหลือนายเอกให้ได้รับโทษน้อยลง ตำรวจภูธรภาคสามซึ่งเป็นผู้ถูกฟ้องคดีในคดีนี้ ก็ได้มีคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการสอบสวนผู้ฟ้องคดี และต่อมาได้มีคำสั่งไล่พนักงานสอบสวนท่านนี้ออกจากราชการ ฐานเป็นผู้ประพฤติชั่วอย่างร้ายแรง หลังจากที่พนักงานสอบสวนท่านนี้ได้อุทธรณ์คำสั่งแล้ว และถูกยกอุทธรณ์ ก็ได้นำคดีมาฟ้องต่อศาลปกครองขอให้เพิกถอนคำสั่งดังกล่าว ศาลปกครองสูงสุดวินิจฉัยว่าการที่ผู้ฟ้องคดีได้แจ้งข้อหาแก่นายเอกว่ามียาเสพติดไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาตเท่านั้น โดยไม่ได้สอบข้อเท็จจริงหรือหาพยานหลักฐานเพิ่มเติมเกี่ยวกับการวางแผนจับกุมจากร้อยตำรวจเอกเก่งกาจและพยานผู้ร่วมจับกุม เป็นการแจ้งข้อหาที่ไม่ตรงตามที่ร้อยตำรวจเอกเก่งกาจได้กล่าวหาไว้ เพราะหากผู้ฟ้องคดีถือบันทึกการจับกุมเป็นแนวทางในการสอบสวน ผู้ฟ้องคดีอาจได้ข้อเท็จจริงที่สอดคล้องกับบันทึกการจับกุมกรณีมียาบ้าไว้เพื่อจำหน่าย ดังนั้นการที่ผู้ฟ้องคดีเสนอให้สั่งฟ้องผู้ต้องหาในข้อหาที่มีโทษน้อยกว่าที่ร้อยตำรวจเอกเก่งกาจได้แจ้งข้อหาไว้ จึงไม่สอดคล้องกับหลักฐานการจับกุมและคำรับสารภาพของผู้ต้องหา ทำให้พนักงานอัยการมีคำสั่งฟ้องผู้ต้องหา และศาลจังหวัดมีคำพิพากษาลงโทษในฐานความผิดดังกล่าว กรณีจึงถือได้ว่าผู้ฟ้องคดีกระทำเพื่อช่วยเหลือให้ผู้ต้องหาได้รับโทษน้อยลงซึ่งเป็นความผิดวินัยอย่างร้ายแรง ดังนั้น คำสั่งลงโทษไล่ผู้ฟ้องคดีออกจากราชการจึงชอบด้วยกฎหมายแล้ว ศาลปกครองของประชาชน ดับเบิลยู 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 ดอท แอดมินคอร์ต ดอท จี โอ ดอท ที เอช การคลังไม่ดำเนินการโอนคืนที่ดินแก่ทายาทของผู้ยกให้ ในกรณีนี้ จึงเป็นการชอบด้วยกฎหมายและไม่เป็นการละเลยต่อหน้าที่ตามที่กฎหมายกำหนด ข้อมูลฉับไวไขข้อข้องใจเรื่องคดีปกครอง ศาลปกครอง คอลเซ็นเตอร์ หนึ่งสามห้าห้า
เรื่องเล่าดีๆจากคดีปกครอง ตอน อุทิศให้แล้ว ถ้าไม่ใช้ก็ขอคืน คดีปกครองเรื่องนี้มีอยู่ว่า บิดาของนายมากมีจิตใจที่เป็นกุศล บริจาคที่ดินแปลงหนึ่ง ให้แก่กรมอนามัย เพื่อก่อสร้างสถานีอนามัย กรมอนามัยได้ดำเนินการสร้างสถานีอนามัยจนเสร็จสิ้น แต่ต่อมาได้ย้ายสถานีอนามัยไปก่อสร้างในที่แห่งใหม่ ที่ดินเดิมจึงถูกปล่อยให้เป็นที่ดินรกร้างว่างเปล่า ไม่ได้ทำประโยชน์มากว่า ยี่สิบ ปี นายมากจึงยื่นหนังสือขอที่ดินแปลงนี้คืน ในฐานะทายาทของผู้ยกให้ แต่กระทรวงการคลังและกรมธนารักษ์พิจารณาแล้วไม่คืนที่ดินให้ นายมากจึงนำเรื่องมาฟ้องต่อศาลปกครองว่ากรมธนารักษ์ละเลยต่อหน้าที่ไม่ดำเนินการคืนที่ดิน ซึ่งไม่ได้ใช้ประโยชน์แล้วให้แก่ตน ศาลปกครองสูงสุดวินิจฉัยในคดีนี้ว่า กรมอนามัยได้ปล่อยที่ดินแปลงพิพาททิ้งไว้ โดยไม่มีสิ่งปลูกสร้างและไม่มีการใช้ประโยชน์ใดๆ ที่ดินดังกล่าวจึงมีลักษณะเป็นที่ราชพัสดุ ซึ่งเป็นสาธารณสมบัติของแผ่นดินที่ได้เลิกใช้ประโยชน์แล้ว จึงเป็นไปตามมาตรา เก้า ของพระราชบัญญัติที่ราชพัสดุ พ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบแปด ที่กำหนดว่าหากจะถอนสภาพการเป็นสาธารณสมบัติของแผ่นดิน ต้องตราเป็นพระราชกฤษฎีกา ซึ่งหากได้มีการดำเนินการถอนสภาพแล้ว ที่ดินดังกล่าวก็จะไม่มีสภาพเป็นที่ราชพัสดุที่เป็นสาธารณสมบัติของแผ่นดินอีกต่อไป และไม่อยู่ในเงื่อนไขห้ามโอนกรรมสิทธิ์คืนให้แก่ผู้ยกให้หรือทายาทของผู้ยกให้ดังนั้นกรมธนารักษ์จึงมีหน้าที่ที่จะต้องพิจารณารวบรวมข้อเท็จจริงเกี่ยวกับที่ดินแปลงนี้เพื่อเสนอกระทรวงการคลังพิจารณาดำเนินการตราพระราชกฤษฎีกาถอนสภาพการเป็นสาธารณสมบัติของแผ่นดิน การที่กรมธนารักษ์ยังไม่ได้ดำเนินการจึงถือว่าเป็นการละเลยต่อหน้าที่ตามที่กฎหมายกำหนดให้ต้องปฏิบัติสุดท้ายศาลปกครองสูงสุดก็พิพากษาให้กรมธนารักษ์ดำเนินการดังกล่าวภายใน สี่สิบห้า วันเพื่อพิจารณาคืนที่ดินราชพัสดุแปลงพิพาทให้แก่นายมากต่อไป ข้อมูลฉับไวไขข้อข้องใจเรื่องคดีปกครองศาลปกครองคอลเซ็นเตอร์ หนึ่งสามห้าห้า
ที่จบไปแล้วนั้นเป็นรายการศาลปกครองพบประชาชนส่งกระจายเสียงผ่านเครือข่ายสถานีวิทยุของสมาคมสื่อช่อสะอาดจำนวน สี่ร้อยยี่สิบเอ็ด สถานีพร้อมกันทั่วประเทศ ทุกเรื่องราวกฎหมายปกครองที่น่าสนใจทุกความเคลื่อนไหวของคดีปกครองที่ชวนติดตามทุกความรู้เกี่ยวกับศาลปกครองหาคำตอบได้ในรายการศาลปกครองพบประชาชน สำหรับวันนี้สวัสดีครับ